กลัวเลยว่ากลัวเลยเดี๋ยวนะ มาเสียนะ
เขาโชว์ว่ากูยัง
กลัวเลยว่า
โอเคได้ได้ ปากเกียได้เจ็ดคะแนน แม่ตาน้อยได้สิบเอ็ดคะแนนนะครับสบ้า หมดแล้ว โยนหมดแล้วไงเหลือนี่ไงเนี่ย
ไอ้นี่ละมา
อ๋อยังไม่ได้รายงานตัวด้วย
点钟我们会正式的呃开幕剪彩，是由我们国家福利厅厅长来做主持的，也非常感谢大家
บอกว่าจะโดน
ใหม่ครับตั้งใหม่
我们的民族也活动。啊，今天有很多
โอเคเดี๋ยวเอาลูกออกก่อนนะครับ
单位来
เอาลูกออกก่อน
是有些啊什么直播有的比如说茶呀、咖啡呀，
อ่ะปลโลปลโลปลโลฮึกแหละสีข้างไหน
或者说都欢迎各位各单位
ขอความกรุณาในสอง
有บูธต่างๆเนี่ยจะมีของกินของใช้นะครับ ท่านสามารถที่จะไปชิมกาแฟแม่จันใต้ ใบชาแม่จันใต้แล้วก็ชาของ โรงเรียนไหจงจีนศึกษาที่โรงเรียน
เพื่อมาสร้างเกินนะครับเพื่อสร้างเกิน
แห่งนี้เพื่อ เป็นตัวแทนของลูกหลานทุกชาติพันธุ์บนภาษาก็จะได้เปรียบชาวบ้านแต่คงไม่ไปเอาเปรียบเชิญชวนนะครับส่วนทางกองบริการตรงนี้นะครับจะเป็นของสำนักงานอบสวยงาม
เดี๋ยวตั้งใหม่ ลูกข่างที่เคลียร์ไว้
ของทุกกลุ่ม บนดอยลูกนี้ก็จะมีพี่น้องไทยลื้อพี่น้องปากากายอพี่น้องอัคเพิพี่น้องจินดูนองพี่น้องลาหูและพี่น้องอาคา ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ในการจัดงานในปีนี้นะครับขอบคุณที่ท่านอุตส่าห์ขึ้นมาบนดอยในระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย เมตรมาร่วมงานกับเราขอบคุณที่นี่เนาะ แต่จากนี้ไปนะครับก็จะมีเพลงดั้งเดิมเมื่อกี้อภิเราร้องนะครับอภิร้องไปเนี่ยผมจะแปลผมกลัวจะแปลผิดผมให้พ่อหลวงภูมิมาแปลพ่อหลวงภูมิบอกว่าก็จับประเด็นได้อยู่ก็น่าจะบอกว่าวัฒนธรรมที่ดีงาม
โอเคนะครับ เดี๋ยวเอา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 ลูกออกก่อนนะครับเอาออกก่อน
เราเป็น
เอาออกก่อน